อันนี้เราจะนั่งรถไฟใต้ดินค่ะที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เริ่มจากสถานีนี้ เราจะไปสายสิบสี่นะคะ ไปค่ะมาตรงนี้นะคะ ตามป้ายลูกศรชี้บอกทางเลยค่ะสายที่สิบสี่นะคะพอเดินเข้ามา เราก็จะเห็นป้ายชี้บอกทาง มีทางออกที่สามที่สี่ที่หก ตรงไปเรื่อยๆนะคะ พอเดินมาถึงตรงนี้ก็มีตู้ ขายบัตรนะคะคือหมายความว่าเป็นตู้ขายบัตรขายตั๋วตู้โดยสารที่เราซื้อด้วยตัวเองนี่ค่ะ มีภาษาให้เลือกด้วยนะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษภาษาจีน ที่เขามีให้เลือกแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆที่เขาบอกแต่ต้องจำสถานีที่เราจะขึ้นจะลงให้ได้นะคะ ตอนนี้เราเลือกสถานี แล้ว
Only Q R code.
นะคะ
Oh, not not this point.
ตู้นี้เขาบอกว่า จ่ายหรือชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code เท่านั้นนะคะ เอา ถัดไปค่ะดูตู้อื่นเป็นยังไงคะ คิว อาร์ Code ไหม เลือกภาษาได้ไหมคะตอนนี้เลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่ะ เลือกสถานีนะคะ ไม่ทำงานอีกเหมือนกันตู้นี้นะคะตู้นี้ค่ะ เลือกภาษาได้ไหมคะ เลือกภาษาได้นะคะ ตามขั้นตอนต่างๆผู้โดยสารสองคน เลยนะคะ คนละสามหยวนสองคนก็หกหยวนนะคะ ชำระเงินเรามีเหรียญแล้วก็หยอดเหรียญไป ถ้ามีแบงก์ก็ใส่แบงก์ตรงนี้นะคะ ตอนนี้หยอดเหรียญลงไปเรามีกี่เหรียญคะ พอไหม ได้มาแล้วค่ะเราซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะบัตร เนี่ยเขามาตรงนี้ถ้าเป็นเงินทอนก็ออกตรงนี้นะคะได้เสร็จสับเรียบร้อยค่ะ ไป เดินตามลูกศรชี้บอกทางที่จะไป ชานชาลาที่เราจะขึ้นรถไฟนะคะ ผู้โดยสารทุกคนที่จะเข้าไปภายในสถานีภายในชานชาลานะคะต้องผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ ก่อนแล้วก็มาเอาบัตรโดยสารดีค่ะแตะ ตรงสแกนที่จะเข้ามานะคะ ก็เหมือนเหมือนกับรถไฟฟ้าที่ประเทศไทยที่กรุงเทพนั่นแหละค่ะ เหมือนกันเลยหลังจากนั้นก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเลยนะคะ นี่ค่ะสายที่สองสายที่สิบสี่ ลูกศรชี้บอกทางไปด้านนี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะเดินมาตรงนี้นะคะ บอกสายสิบสี่ไปทางขวามือนะคะ เลยค่ะ เราก็ต้องเดินเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ ตามลูกศรชี้บอกทางว่าไป รถไฟสายที่สิบสี่ เป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วก็เดินมาที่พื้นก็มีลูกศรชี้บอกนะคะนี่ค่ะ ลายสิบสี่หรือสายที่สิบสี่นะคะ นะคะก็เห็นมีป้ายชี้บอกอีกนะคะ รถไฟสายที่สิบสี่ลงไปข้างล่างค่ะ นี่นะคะ ลงไปใต้ดินลึกๆค่ะ ลงบันไดเลื่อนมานะคะมีลูกศรชี้บอกทางว่าไปรถไฟสายที่สองหรือสายที่สิบสี่นะคะก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆเราจะไปสายที่สิบสี่แล้วก็เดินตรงไปด้านนี้นะคะส่วนสายที่สองนี่ค่ะ ตรงฝาผนังด้านโน้นเขาก็มีชี้บอกนะคะว่าเดินย้อนกลับขึ้นไปสำหรับสายที่สองส่วนเราจะไปสายที่สิบสี่เราก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างทางเดินก็จะมีป้ายไฟป้ายโฆษณาเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เดินผ่านป้ายไฟป้ายโฆษณาต่างๆมาแล้วนะคะ ก็เห็นลูกศรชี้บอกทางทั้งอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างทางเดินนี่ค่ะ ไปรถไฟสายที่สิบสี่นะคะ เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆค่ะพอมาถึงตรงนี้ เป็นทางออกนะคะทางออกที่แปดแต่พวกเราจะไปขึ้นรถไฟสายที่สิบสี่ลูกศรชี้บอกทางให้ตรงไปนะคะเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะเท่าที่เราสังเกตดูนะคะตามสถานีรถไฟแล้วก็ทางเดินเขาจะมีป้ายบอกทางเขียนชัดเจนมากนะคะคือไม่ต้องหลงแล้วบอกด้วยว่าแต่ละช่องทางออกในไปที่ไหนบ้างนะคะคือชัดเจนจริงๆ ไปได้ถูกเลยคนมาเที่ยวก็ไปได้ถูกนะคะไม่ต้องกลัวหลงค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ รถไฟขบวนที่เราจะไปมาแล้วค่ะ สายที่สิบสี่นะคะจอดละผู้โดยสารลงผู้โดยสารใหม่ก็ขึ้นไปค่ะเราลงจากรถไฟขบวนนี้มาแล้วนะคะคือขบวนนี้เป็นสายที่สิบสี่ค่ะสีเขียวเข้มนะคะต่อไปเราจะเปลี่ยนไปขึ้นสายที่สี่คือสายสีม่วงค่ะถ้าจะขึ้นบันไดไปก็ไปด้านนี้ ถ้าจะไปบันไดเลื่อนหรือไปลิฟต์ก็ไปฝั่งโน้นนะคะมาฝั่งนี้ก็ไม่มีลิฟต์นะคะ เป็นขึ้นบันไดไป นี่ค่ะ ไปขึ้นสายสีม่วงต่อนะคะขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ดูสายสีม่วงอยู่ชานชาลาแถวนี้ และเราก็ต้องเช็คนะคะ ว่าเส้นทางที่เราจะไป รถจะหันหัวไปทางไหน เห็นนะคะ จะถูกไหม จะไปชานชาลา ด้านไหนเอามาด้านนี้ค่ะ สถานีนี้เรียกว่าสถานีปู่ดง เอวีนิวนะคะ ส่วนสถานีที่เราจะไป สถานี อะไรคะดูค่ะสถานีที่เราจะไปคือ ลานลานคุณลานคุณโรดนะคะ ตรงหมายเลขหกอะค่ะ
乘客们，
ผู้โดยสารก็
请自觉履行垃圾分类义务，
รอที่จะขึ้นรถไฟ
将可回收物在垃圾分类投掷，
สายที่สี่หรือสายสีม่วงนะคะ
湿垃圾和有害垃圾请自行带离车站。
เลยค่ะ ผู้โดยสารยืนรออยู่ตรงนี้
请乘客们不要乱扔废旧口罩，
อีกสามนาทีเสร็จๆก็จะมานะคะตอนนี้เรายืนรอรถไฟสายสีม่วงนะคะหรือสายที่สี่เนี่ยค่ะ
谢谢配合。根据安检要求，
จากสถานีปู่ดงเอวินิว
请乘客们主动配合安检工作，
ไปที่สถานี
不得携带禁止携带物品进站
ลันคูนโรด นะคะ
乘车。
เลยค่ะยืนรออยู่แล้วก็มีป้ายบอกเวลาว่าอีกสองนาทีกับสิบสามวินาทีรถจะมาถึงนะคะ ตอนนี้รถไฟขบวนที่เราจะไปมาแล้วนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่มายืนกำกับอยู่ตรงนี้ด้วย
使用电子设备时，禁止外放声音，
นะคะ มาถึงละ
不得在列车车厢内饮食。
ช่องประตูช่องทางขึ้นเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกันเองนะคะเนี่ยอันนี้แล้วก็ถัดไปตรงนั้นนิดหน่อยเองไม่ห่างกันมากนะคะ เอดูค่ะ ประตูรถไฟเปิดที่กั้นเปิดนะคะ จอดสนิทแล้วก็เปิดค่ะผู้โดยสารลงมาผู้โดยสารใหม่ก็ขึ้นไป
浦东大道到了。
เรามาถึงสถานีลันคูนโรดนะคะเลยค่ะเป็นสถานีลันคูนโรด ลงจากรถไฟขบวนนี้นะคะ ตอนนี้หาทางออกค่ะ เขาบอก ทางออกเดินตามป้ายบอกทางไปนะคะผู้โดยสารก็ใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินหรือเมโทรหรือ เอ็ม อาร์ ที คือการใช้บริการต่างๆนะคะ ก็คล้ายๆกับทุกๆที่หรือหลายๆประเทศโดยเฉพาะที่กรุงเทพที่ประเทศไทย ระบบต่างๆก็จะคล้ายๆกันนะคะและที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขามีป้ายบอกทางชัดเจนนะคะว่าไปที่ไหนยังไงทางออกตรงไหนบ้างคือชัดเจนมากนะคะคนใช้บริการก็ไม่ต้องกลัวหลงถึงแม้เราจะมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ไม่ได้อยู่ประจำที่นี่ก็ตามก็ไม่ต้องกลัวหลงนะคะเลยค่ะ มีชี้บอกทางออกว่าไปตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นทางออกนะคะมีทั้งบันไดธรรมดาและก็บันไดเลื่อนนะคะใครไม่อยากเดินก็มาใช้บันไดเลื่อน นะคะ ก็จะมีเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นป้ายบอกทางนะคะพอจะถึงทางออกก็เตรียมบัตรโดยสารไว้นะคะพอเตรียมบัตรโดยสารไว้ถึงทางออกก็เหมือนที่กรุงเทพเลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ ที่กั้นก็จะเปิดนะคะแล้วเราก็จะเดินออกมา ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าทางออกสถานีรถไฟนะคะเดินออกมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวตรงจุดนี้ที่เรามา ตอนเช้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูนะคะ แบบทางออกเดินออกมานะคะตรงนี้ก็เป็นทางแยกเป็นสี่แยกแล้วก็จะเห็น เป็นถนนหนทางฝั่งโน้นก็จะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้านะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้ก็จบทริปของพวกเรา ด้วยรถไฟใต้ดินโดยการเริ่มต้นจากสถานีหลานคุณโรดนะคะ ใช้บริการรถไฟใต้ดินที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะในวันนี้ เดินออกมาจากสถานีรถไฟแล้วเดินกลับไปที่โรงแรมนะคะตรงนั้นอาคารที่มีโดมแหลมๆมีหอคอยนะคะเป็นโรงแรม Double Tree by Hilton เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนไปค่ะเดี๋ยวเราเดินกลับโรงแรมกันนะคะ